สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ My Business Model Canvas ค่ะ โดยธุรกิจที่เราเลือกนะคะ จะเป็นธุรกิจจักรยานไฟฟ้าให้เช่าในมหาวิทยาลัยค่ะ โดย topic ที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ จะมี Business Model Canvas ฉบับเก่า สรุปผลการสำรวจข้อมูลจาก WH Question Business Model Canvas ฉบับใหม่ และการอธิบายบทวิเคราะห์รายละเอียดการพัฒนาตัวแบบของธุรกิจค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่ตัว Business Model Canvas ฉบับเก่ากันเลยค่ะ โดยชื่อธุรกิจของเรานะคะ ชื่อว่า Bike for Rent in University ค่ะ โดยกลุ่มลูกค้าหลักของเรานะคะ จะได้แก่นักศึกษาในมหาวิทยาลัย ผู้ที่ไม่มีรถและผู้ที่มาติดต่อกับทางมหาวิทยาลัยและไม่มีรถค่ะ โดยคุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จักรยานไฟฟ้าที่ให้เช่าเนี่ยมีมาตรฐานความปลอดภัย มีให้เช่าหลายขนาด และมีให้เช่าหลายรุ่นตามความต้องการของลูกค้า และมีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายค่ะ เช่น เงินสด สแกนจ่าย และ Wallet เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นช่องทางการเข้าถึงลูกค้าค่ะ โดยช่องทางการติดต่อออนไลน์ของเรานะคะ จะมี Line Facebook และโทรศัพท์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ โดยสามารถรับจักรยานที่เช่านะคะ ได้ที่ใต้หอพักค่ะ มีโปรโมชั่นหากเช่าจักรยานหลายคัน และสามารถติดต่อสอบถามพูดคุยได้ผ่าน Line Facebook หรือว่าโทรศัพท์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแหล่งที่มาของรายได้ค่ะ แหล่งที่มาของรายได้ของเรานะคะ จะได้แก่ค่าเช่าจักรยานไฟฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมหลักของเราค่ะ ก็คือมีการประชาสัมพันธ์การบริการผ่านทางออนไลน์ เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นทรัพยากรหลักค่ะ ได้แก่ผู้มาใช้บริการในการเช่าจักรยานไฟฟ้าค่ะ เรามาต่อกันที่สรุปผลการสำรวจข้อมูลจาก WH Question กันเลยค่ะ โดย Who นะคะ จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ตอบแบบสอบถามค่ะ มี 8 คนค่ะ ได้แก่ผู้หญิง 6 คน ผู้ชาย 2 คน จะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 18-21 ปี ซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ค่ะ โดย What นะคะก็คือลูกค้าต้องการจักรยานไฟฟ้าที่มีความสะดวกสบาย มีความปลอดภัย มีหลายแบบให้เลือกขับ มีคุณภาพ ใช้งานง่าย ราคาไม่แพง รวมไปถึงการให้บริการของผู้ให้เช่าจักรยานไฟฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Why ค่ะ เพื่อใช้ในการเดินทางในมหาลัย เพื่อความรวดเร็วในการไปสถานที่ต่างๆ ในมหาลัยค่ะ เช่าเมื่อต้องการที่จะใช้รถกรณีไม่ได้นำรถมา เช่าเมื่อต้องมีเวลาที่เร่งรีบ และต้องการลดมลพิษทางอากาศค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Who ค่ะ ผู้ที่มีอิทธิพลในการเช่าครั้งนี้นะคะ จะได้แก่ตัวเราเองค่ะ เมื่อต้องเร่งรีบ ขึ้นแนะนำหน้า Facebook ค่ะ เพื่อแนะนำให้เช่า อาจารย์ที่คณะแนะนำโซเชียลมีเดีย และจักรยานมีความน่าใช้จึงเกิดความอยากทดลองค่ะ ไปต่อกันที่พันธมิตรหลักค่ะ พันธมิตรหลักของเรานะคะ จะได้แก่ผู้จัดหาสินค้า และผู้จำหน่ายจักรยานไฟฟ้าค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นโครงสร้างต้นทุนค่ะ โดยโครงสร้างต้นทุนของเราเนี่ยจะมีค่าจักรยานไฟฟ้า เงินเดือนพนักงาน เงินเดือนแอดมิน และค่าไฟฟ้าค่ะ When นะคะจะเป็นการเช่าเมื่อต้องการที่จะใช้ค่ะ เมื่อไม่ได้นำรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์มา หรือไม่มีรถแต่ต้องเดินทางในมหาลัย เช่าเมื่อเร่งรีบค่ะ โดยความถี่ในการเช่านะคะ จะอยู่ในช่วง 4-5 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ Where นะคะจะเป็นเช่าที่ไหนค่ะ โดยเราสามารถเช่าได้ผ่านทาง Facebook Line และโทรศัพท์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น how ค่ะ ก็คือเช่าอย่างไร หลังจากกลุ่มลูกค้าตัดสินใจในการเช่าจักรยานแล้วนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้น เดินทางรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องคอยหาที่จอดรถสำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทำให้ประหยัดเวลาในการเดินทางมากยิ่งขึ้น มีความสะดวกสบายในการขับค่ะ เพราะจักรยานไฟฟ้าคันนี้ ขับได้ง่ายและปลอดภัยค่ะ มีช่องทางการเช่าที่หลากหลาย และสามารถชำระเงินได้หลายช่องทางค่ะ เรามาต่อกันที่ Business Model Canvas ฉบับใหม่กันเลยค่ะ โดยข้อมูลที่เราเพิ่มขึ้นจาก Business Model Canvas ฉบับเก่านะคะ จะมีช่องของกิจกรรมหลักค่ะ โดยกิจกรรมหลักนะคะ จะเพิ่มวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าที่เช่านะคะ ว่ามีการกลับมาเช่าซ้ำหรือไม่ และหาสาเหตุรวมไปถึงนั้นนำมาปรับปรุงค่ะ ต่อไปนะคะที่เราเพิ่มมาจะเป็นคุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยคุณค่าหลักของเรานะคะ มีการใช้งานที่ง่าย และมีราคาที่เป็นมิตรค่ะ ต่อไปนะคะที่เราเพิ่มมาอีกช่องทางการเข้าถึงลูกค้าค่ะ ก็คือ TikTok ค่ะ รวมไปถึงกลุ่มลูกค้าหลักค่ะ โดยเราจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าหลักมากยิ่งขึ้น โดยบุคลากรในมหาวิทยาลัยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการอธิบายบทวิเคราะห์รายละเอียดการพัฒนาตัวแบบของธุรกิจค่ะ 1นะคะได้แก่กลุ่มลูกค้าหลักค่ะ จากการสำรวจกลุ่มลูกค้าหลักนะคะ คือกลุ่มนักศึกษาในมหาลัย และนักศึกษาที่อาศัยอยู่ในหอพักของมหาลัย จะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 19-21 ปีค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ผู้ที่เช่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยเป็นผู้ที่เน้นความสะดวกรวดเร็วในการไปเรียน ผู้ที่ไม่มีรถเป็นของตัวเอง และนิยมเช่าจักรยานไฟฟ้าในช่วงที่กำลังเร่งรีบ หรือต้องการไปสถานที่ต่างๆ ในมหาลัยค่ะ 2 ค่ะ คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์นะคะ จักรยานไฟฟ้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว ความสะดวกสบาย มีการใช้งานง่าย มีความปลอดภัยในการขับ มีความน่าสนใจ จักรยานมีคุณภาพ มีหลายแบบให้เลือกขับ ที่สำคัญนะคะ มีราคาที่เป็นมิตรกับผู้ที่มาเช่าค่ะ 3 นะคะ จะเป็นช่องทางการเข้าถึงลูกค้าค่ะ โดยช่องทางการเข้าถึงลูกค้าของเรานะคะ จะได้แก่ Line Facebook TikTok และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 4 นะคะ ความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ โดยลูกค้าสามารถรับรถจักรยานที่จะเช่านะคะ ได้ที่ใต้หอพักค่ะ มีการจัดโปรโมชั่นนะคะ หากเช่าจักรยานหลายคันค่ะ และสามารถติดต่อสอบถามพูดคุยกับเรานะคะ ได้ใน Line Facebook TikTok และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 5 นะคะ จะเป็นแหล่งที่มาของรายได้ค่ะ โดยแหล่งที่มาของรายได้ของเรานะคะ จะได้แก่ค่าเช่าจักรยานไฟฟ้าค่ะ 6 นะคะ จะเป็นกิจกรรมหลักค่ะ มีการประชาสัมพันธ์การบริการผ่านทางออนไลน์ค่ะ เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น มีการวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าที่เช่านะคะ ว่ามีการกลับมาเช่าซ้ำหรือเปล่าค่ะ หาสาเหตุและนำมาปรับปรุงค่ะ 7 นะคะ จะเป็นทรัพยากรหลักค่ะ โดยทรัพยากรหลักของเรานะคะ จะได้แก่ผู้มาใช้บริการในการเช่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยสามารถเข้าถึงง่ายค่ะ โดยพันธมิตรหลักของเรานะคะ จะเป็นผู้จัดหาสินค้าและผู้จำหน่ายจักรยานไฟฟ้าค่ะ 9 นะคะ จะเป็นโครงสร้างต้นทุนค่ะ โดยโครงสร้างและต้นทุนของเรานะคะ จะมีค่าจักรยานไฟฟ้า เงินเดือนแอดมิน เงินเดือนพนักงานในการทำหน้าที่ให้บริการแก่ผู้ที่มาเช่า และค่าชาร์จไฟฟ้าค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นความแตกต่างระหว่าง Business Canvas ฉบับเก่าและฉบับใหม่ค่ะ โดย Business Model Canvas ฉบับเก่านะคะ มีความแตกต่างกับฉบับใหม่คือ มีการเพิ่มกิจกรรมหลัก ก็คือมีการวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าที่มาเช่าค่ะ มีการเพิ่มคุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์นะคะ นั่นก็คือมีการใช้งานที่ง่าย มีราคาที่เป็นมิตรรวมไปถึงการเพิ่มช่องทางในการติดต่อออนไลน์ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ